มตอนนี้ครับก็มาถึงวัดพระธาตุหมื่นหินเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้ บรรยากาศร่มรื่น สวยงามมากเลยครับผมไป เราเข้าไปเยี่ยมชมข้างในกันเลยครับวันนี้คนมากันมากเลยครับ เดือนหมื่นครับวันนี้ครับอยู่ข้างในคนมากเลยตอนนี้เขาก็นั่งน่าจะนั่งรอนะครับอยู่ข้างในเพราะ ต้องจองที่ไว้ เพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับ หลวงปู่มหาศิลาครับ เป็นไงครับบรรยากาศโอ้สวยงามท่านแวะถ่ายรูปแป๊บหนึ่งก่อน ดูครับพระธาตุสวยมากเลยครับผม ไปเข้าไปดูข้างในกันครับคนเยอะมากเลย นะตอนนี้ครับหิวข้าวแวะกินข้าวจี่กับน้องมะนาวแป๊บหนึ่งกลับไปกันต่อครับ นะครับบรรยากาศร่มรื่นสวยงาม ท้องฟ้ามืดครึ้มครับวันนี้ คนเขาก็มานั่งรอนะครับ นั่งรอหลวงปู่ศิลา คนเขามารอชมบารมีหลวงปู่มหาศิลานะครับ ตอนนี้ก็มานั่งโต๊ะรอเพื่อที่จะรอหลวงปู่ศิลานะครับ ออกมานะครับ ตอนนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปข้างในนะครับว่า ตอนนี้หลวงปู่ ก็ยัง
ท่านจะคล้องแขนไว้สองเส้นเป็นประคำแก่นขามทรงลูกจันทร์นะครับที่องค์หลวงปู่ได้เอาไว้ภาวนาแล้วก็อธิษฐานจิตนะครับ อ่าไม่ไม่ส่งเสียงดังนะครับถ่ายรูปหลวงปู่ก็ถ่ายได้นะครับแต่ไม่ต้องอาบอกท่านว่าเออหลวงปู่หันมาตรงนั้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวเป็นบาปเป็นกรรมถ้าหลวงปู่หันไปแล้วเกิดวูบได้นะครับ
ฉันข้าวเช้าก่อนครับไปเลยครับแหวกคนเข้าไปครับแหวกคนเข้าไปสาธุสาธุสาธุขอให้เจอหลวงปู่ศิลาครับผม ลูกมาไกลขอชมบารมีขอพรให้หลวงปู่ศิลานะครับ
สาธุสาธุนะครับ
ให้ ลูกได้เจอตัว
ในระหว่างที่คณะสงฆ์ฉันภัตตาหารนะครับ
ใกล้ๆนะครับถึงจะไม่อยู่ใกล้ชิดก็ขอให้
เราจะ ไม่บันทึกภาพนะครับไม่ถ่ายวิดีโอ
ได้ชมบารมีหลวงปู่เลยครับสาธุ
แต่ถ้า อาการไม่ดีให้รีบบอกทันทีนะครับ
ไปครับผมบรรยากาศคนมาเรือนหมื่น เห็นองค์พญานาคองค์เมื่อกี้นี้ไหมครับนี่ครับนี่องค์พญานาคองค์นี้เขาเชื่อกันว่าเป็นพญานาคองค์ดำนะครับที่คอยปกปักรักษาพระธาตุ
ผู้ใดสาธุดังขอให้เป็นคนมีบุญมีบารมี
ตอนนี้อยู่นะครับ ตอนนี้ครับ หลวงพ่อ
เฮ็ดอันใดก็อย่าของอย่าค่า
หลวงปู่มหาศิลาครับก็ออกมาแล้วนี่ท่าน
โอสาธุ
อ่า
ก็ถือพัดครับ
ผู้ใดสาธุดังๆขอให้รวยเป็นเศรษฐี
กลัวลูกศิษย์ ร้อนก็พัดให้ลูกศิษย์ด้วยเห็นไหมเย็น เย็น
หมดหนี้หมดสิน
ชื่นใจ ครับผม เย็นชุ่มฉ่ำด้วย
หมดเคราะห์หมดโศก
พระเมตตาครับ
เห็นหลวงปู่ท่านพัดให้ไหมครับท่านเป็นห่วงลูกศิษย์แต่กลัวลูกศิษย์ร้อนจะจะถือพัดแป๊บแป๊บแป๊บพัด
ของหลวงปู่มหาศิลา ก็ขนลุกนะครับ หลวงปู่มหาศิลาออกมา
ในความเมตตาของหลวงปู่นะครับ
ขอสาธุสาธุสาธุขอให้ลูก
ผู้ที่
ไม่เจ็บไม่จนมีกินมีใช้ครับ เงินทองไหลมาไม่ขาดสายเด้อครับผมสำหรับคนที่ชมคลิปนี้ก็ขอให้รวยรวยรวยทุกคนนะครับสาธ
สันติเกยุังมุนิรวจนังสาธโวเม สุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมปนันตา ธัมมัสสวนกาโรอยัมปนันตา ธัมมัสสวนกา โร อายัมปนันตา
ผู้ฟังเอ๋ย เว้าพื้นนี้เฮานั้น ไม่ได้ละเออมันมอง เว้าเรื่องของกันไม่ได้เออเจ้า คือกะเจ้าเก่าสลากเฮายังพาเดวจางที่
หลังจากที่เข้าสักการะ ชมบารมีหลวงปู่มหาศิลาเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ออกมา ถ่ายรูปครับ ชมบรรยากาศครับ ตอนนี้อยู่ข้างบนนะครับ บน เจดีย์ครับผม โอ้วิวสวยงาม คนเยอะมากเลยครับผม คนเรือนหมื่นครับ ตอนนี้ก็กำลังต่อแถวเพื่อที่จะบูชาวัตถุมงคลนะครับ ตอนนี้ผมก็จะลงไปต่อแถวเพื่อที่จะบูชาวัตถุมงคลเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศรอบๆครับผม สวัสดีครับ ผมขอไปต่อคิวก่อนนะครับ คนเยอะมากเลย
ตรงนี้ไว้นะครับ
ตอนนี้ผมต่อคิวแล้วครับ อ่ะดูบรรยากาศรอบๆเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตต่อคิว ครับผม หลังจากต่อคิวเสร็จครับผม ก็ได้วัตถุมงคลมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม เจอกันใหม่ครับ ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ สาธุ สาธุ ร่ำรวยทุกคนเด้อ คนที่ชมคลิปนี้